สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าออกมาขอบคุณทุกกำลังใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอดีตนักร้องลูกทุ่งค่ะ นั่นก็คือคุณเจี๊ยบกนกพรหรือว่าคุณเจี๊ยบอาร์สยามค่ะ เจ้าของบทเพลงดังหลายบทเพลงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวขี้ดื้อโชคดีปีใหม่ ขอบคุณหมอชิด แล้วก็ดีใจได้กลับบ้านค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยเธอเองก็กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมในระยะที่3นะคะ แต่ว่ากำลังใจยังดีอยู่ค่ะโดยล่าสุดนะคะ คุณเจี๊ยบกนกพรเนี่ยได้ออกมาอัดคลิปตัวเองลงช่องทาง TikTok นะคะ อัปเดตชีวิตล่าสุดหลังจากที่เธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง แถมยังต้องคอยดูแลแม่ที่กำลังป่วย แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ตลอดด้วยนะคะ เธอนั้นเนี่ยก็ได้พูดพร้อมกับน้ำตานะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ เจี๊ยบกนกพรอาสยามนะคะ ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าตัวเองป่วยนะคะ ร้องไห้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโพสต์ไปแล้วว่าเจี๊ยบไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะถึงแม้ว่าเจี๊ยบจะป่วยต้องดูแลแม่ดูแลลูกๆโอเคแน่นอนมันมีภาระค่าใช้จ่าย แต่ว่าเจี๊ยบเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่ไม่ลืมโอนตังมาให้ เป็นการช่วยกันในค่ายานะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณเจี๊ยบกนกพรเองเนี่ยก็ยังได้พูดต่ออีกนะคะ บอกว่าเจี๊ยบอยากทำงาน ถ้าหากว่าเจี๊ยบเนี่ยมีสินค้าโพสต์ขายเนี่ยก็ช่วยอุดหนุนแค่นี้ก็เป็นบุญคุณแล้ว เจี๊ยบไม่อยากเป็นภาระใคร อยากทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าคือได้ทำงาน ถ้าหากว่าเจี๊ยบเนี่ยมีสินค้าขายช่วยอุดหนุนเจี๊ยบกันด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องโอนตังมาแค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลองไปชมคลิปนี้ที่เธอได้มีการออกมาพูดพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบกนกพรอาสยามค่ะ ก็ ไม่ได้ร้องไห้เพราะตัวเองป่วยนะคะ ร้องไห้เพราะว่า ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ไปแล้วนะคะ ว่าเจี๊ยบไม่ได้รับบริจาคนะคะ ถึงแม้ว่าเจี๊ยบจะป่วย ต้องดูแลแม่ นะ ดูแลลูกๆ โอเคแน่นอนมันมีภาระ มันมีค่าใช้จ่าย แต่ว่า เจี๊ยบก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไม่ลืม แล้วก็โอนตังมาให้นะคะ เป็นช่วยกันในค่ายา แต่เจี๊ยบว่าอยากทำงานนะคะ ถ้าหากว่าเจี๊ยบมีสินค้าโพสต์ขายและช่วยอุดหนุน แค่นี้ก็เป็นบุญคุณแล้วนะคะ เจี๊ยบไม่อยากเป็นภาระใคร แล้วก็ อยากทำให้ตัวเองมีคุณค่า คือได้ทำงาน แล้วก็มีสินค้ามาขาย ถ้าหากว่าเจี๊ยบมีสินค้าโพสต์ขายที่เฟซ หน้าเฟซนะคะ ช่วยอุดหนุนเจี๊ยบด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ไม่ต้องโอนตังมานะคะ แค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยค่ะ หลังจากที่คุณเจี๊ยบเองเนี่ยออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวใช่ไหมคะ ก็มีแฟนๆค่ะ หรือว่าแฟนเพลงนะคะ แห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าอยากจะช่วยเหลือคุณเจี๊ยบจริงๆเนี่ย ก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของคุณเจี๊ยบกันได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เจี๊ยบกนกพรด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม